ตอนนี้กำลังแก้ไขนะครับ iPhone 7 Plus ที่อัพหลังจากอัปเดต ios 14 แล้วใช้งานกล้องไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับที่ผมเจอปัญหาก่อนที่จะมาทำให้ดูรอบนี้นะครับ นี่ครับ ios 14 เปิดกล้องไม่ได้ครับ ตอนนี้กำลังลองแก้ไขนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะแก้ไขหายหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ กำลังลองเวอร์ชันอีกเวอร์ชันนะครับ เป็น 14.2 เป็น beta นะครับ ดาวน์โหลดอยู่ เดี๋ยวรอไปดูพร้อมกันนะครับ ว่าจะสำเร็จหรือเปล่า ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วนะครับ 98% เดี๋ยวลองมาอัปเดต อีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ เป็น 14.2 กันดู จะมาลองทำนะครับ ตอนนี้ก็เป็น 14.0 นะครับ เวอร์ชัน14 เพิ่งอัพเลย โอเค ผมกำลังกดอัพนะครับ ตอนนี้ก็รอ loading เดี๋ยวจะข้ามไปตอนโหลดใกล้ๆเสร็จนะครับ ตอนนี้เครื่องเข้าสู่ Recovery Mode นะครับ เป็นบางเครื่องนะครับที่เจอ บางคนก็อัพผ่านไปแล้วนะครับ ปกติดี บางเครื่องก็เจอนะครับ อันนี้ผมก็จะมาลองแก้ไขดูว่ามันจะสามารถกลับมาได้ไหมนะฮะ เพราะว่าเครื่องนี้ปกติก่อนอัพนะครับ ใช้งานได้ครับ 7 Plus เนี่ย แล้วพออัพไปปุ๊บ กล้องใช้ไม่ได้เลย ชิบหายเลย ก็มารอดูนะครับ ผมก็ไม่เคยทำมาก่อนนะครับ ก็เลยมาลองให้ดูเลยเนี่ย ตอนนี้เลย สดๆ เผื่อว่ามัน หายนะครับ แล้วคนอื่นจะได้ เอาไปใช้เอาไปทำนะครับ จะได้ไม่ต้อง เป็นปัญหาที่ต้องเปลี่ยนเครื่องย้ายเครื่องซื้อเครื่องใหม่กันอีก เพราะว่ากล้องเนี่ยสำคัญโทรศัพท์สำคัญเลย รอไปครับ ตอนนี้ก็ 80% ครับ รอดูไป จะรอดไม่รอด รอดก็ดีครับ คนอื่นจะได้ทำตามนะครับ บางคนอัพไป ตอนหลับตื่นมากล้องใช้ไม่ได้งงแดกเลย โหลดไปครับ บางเครื่องก็ไม่เจอครับ บางคนอัปเดตผ่านไปปกติใช้งานได้ปกติ แต่ตอนนี้มีคนเป็นอย่างนี้ประมาณ 4-5 คนแล้วครับ ที่ สอบถามเข้ามา ผมก็เลยมาลองทำให้ดู ถ้าหายก็ ดีใจด้วยครับ รออย่างเดียวครับ เครื่องที่ผมกำลังทำอยู่นี่คือจะทำเป็น 14.2 นะครับ เป็นเบต้า ของ Apple ล่าสุด 14 นะครับ iPad 7 ผมยังไม่ได้อัพ ว่าจะอัพอยู่แต่ว่ายังใช้ดีอยู่ก็เลย เดี๋ยวค่อยอัพดีกว่า เผื่อเจอปัญหาอะไรก็เจอจริงๆครับ ก่อนที่จะทำอันนี้นะครับ ผมได้ restore ผ่านโปรแกรม iTunes ไปหนึ่งรอบไม่ผ่าน เอ้ยไม่ผ่าน ไม่ใช่ไม่ผ่าน ก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับ โอเค เสร็จพอดี Congratulations Flash Complete รอนะฮะ รอเครื่องติด แล้วก็ดูกันใหม่
ขอบคุณ ยืนยันคุณภาพนิสัย ที่พร้อมเรียนรู้และรับผิด ชอบ ความสำเร็จของ
เดี๋ยวรอมันโหลดไปนะครับ ใกล้ๆเต็ม
การ ยืนยันคุณภาพนิสัย
โอเค ตอนนี้ บูตขึ้นมาแล้วนะครับ เนี่ยยังมีคนมาคอมเมนต์อยู่เรื่อยๆ นึกว่าเป็นแค่ของผมคนเดียว หลายคนครับ มาดูกัน นี่นะฮะ อัปเดตซอฟต์แวร์สำเร็จแล้ว ios 14.2 ดำเนินการต่อ มาดูกันครับ เปิดนะครับ ปั๊บ เฮ้ย ใช้ได้ป่ะ ใช้ได้ครับ ใช้ได้แล้ว บับ ถ่ายได้ครับ ภาพบุคคล ได้หมดเลยนะครับ โอเคจบ ฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยครับ คลิปนี้มีประโยชน์มากจริงๆครับ ขอบคุณครับ